เฮ้ยนี่ไง อยู่ด้วยอยู่ด้วย นี่ไงอยู่ เฮ้ยกัด ไปแล้วไปแล้วนี่แหละตัวนี้แหละ นี่ไงลากไปเลย นี่นี่ไงกัดละ อืมเฮ้ยนี่ไงกัดแล้วกัดแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม ผมลงเสียงวัดเลยดีกว่า นี่ไงอยู่ อยู่อันนี้เป็นยาง ที พี อี นะครับ เหนียวนุ่ม ถึกทนแน่นอนครับ ตอนนี้อยู่ที่คลองสองถนนเทพรักษ์นะครับที่เป็นถนนตัดใหม่ ที่ข้ามจากถนนเทพรักษ์ข้ามพหลโยธินครับแล้วก็ไปสู่วิภาวดีนะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา สี่โมงสิบห้าแล้วตอนนี้ เสียงเครื่องบินนี่ดังมากเลยครับมันเพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินนะครับป่ะเดี๋ยวลองดูกันเลยแล้วกันนะครับเนี่ยเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น Super Texas Rig นะครับ หรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า ยาง ที พี อี นะครับตัวนี้ใช้มาหลายทริปแล้ว ได้ตัวไซส์โลไซส์บอสอะไรก็ตัวนี้นะครับยังไม่ขาดเลยนะ มา เนี่ยจะเป็น ตรงตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบที่ลึกนะครับแล้วก็ตรงนี้มันเป็นแบบเหมือนที่เขาลอก ลงไปแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นเขตน้ำตื้นนะเดี๋ยวผมว่าน่าจะมีตัวอยู่ลองดูก่อน ลองตีตรงเนี้ย เห็น คนในเพจนะครับ น้าๆในเพจนะมาตกโหได้ตัวมีไซส์ด้วย ผมก็เลยแบบ เห็นปุ๊บแล้วอยากมามั่งนะครับ แต่เห็นมีมีจงมีจิบอยู่นะฮะ
ได้ไหมพี่
เพิ่งมายังไม่ได้เลยครับ
เห็นนักตกปลา
อะไรนะ
พี่นักตกปลาปะเนี่ย
เปล่าก็ชอบตกปลาเฉย
ถ่ายคลิปด้วย ได้ไหมหรือว่าพี่เพิ่งมา
อะไรนะ
หรือพี่เพิ่งมา
ครับเพิ่งมาครับ อยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไปรับน้อง
ได้ครับ
ครับผมว่าผมมาตกปลาด้วยกันนะ
ครับผม
ครับผมครับผมมาลองตีไปทางนี้ดูบ้าง รอริมตลิ่งเฮ้ย เฮ้ยกัดกัดกัด อือหือ ไม่อยู่ โอ้โหเดี๋ยว เวลาวัดนี่อ่ะต้องวัดแบบ ข้างบนมันเป็นสะพานนะครับเพิ่งสร้างด้วย นี่ มี มีตลิ่งให้ซุกแล้วครับ ตรงนี้น่าจะโอเค แต่ข้างหน้ามีแบบ มีดินนะครับคันดิน ถ้ามีคันดินอ่ะผมว่ามันน่าจะมีปลาครับ ตีขึ้นคันดินมาเลย ผมไม่รู้ว่าระระดับน้ำมันลึกประมาณไหน ข้างหน้ามีแอ่ง แอ่งน้ำอยู่ เป็นคันดินแล้วก็มี เว้าเข้าไปเออคน เหมือนมีปลาขึ้นเว้ย เฮ้ยนี่ไง อยู่ด้วยอยู่ด้วย นี่ไงอยู่ ตัวเล็กว่ะ โอ้โห ว่าแล้วเห็นมันจิบขึ้นมาเลยเชื่อ ขึ้นมาเลยเชื่อ ตัวเล็กมาแล้วครับ แต้มแรกนะครับคลองสองถนนเทพรักษ์นะครับโอ้นี่เปิดประเดิมตัวแรกเลยครับมาเอาซะน่ารักเลยนะครับนี่กัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ตัวเล็กก็ยังไม่รอดนะครับ จัดไปตรงนี้มันเล็กไปเดี๋ยว ยังไงก็ต้องปล่อยอยู่แล้วครับเดี๋ยวปล่อย แบบใช้ ครีมปล่อยเลยนะครับจับแล้วก็เขย่าเขย่านิดนึง โอเคเจอกันใหม่ใช้สองโลอ๋อ เข้าไปข้างในมีหมายแนว Urban Street อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอลองตก ข้างทางก่อน สวย เฮ้ยกัด โอ้โหกัดกระชากเลย มีตัวนะมีตัว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดอะไรวะ ติดเหมือน สายใครวะ อือ อือหือ อะไรเนี่ยติดอะไรใครไม่รู้วะ เหมือนสายสายเอ็นใคร เออ อืม ไม่ค่อยอยากดึงนะเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนช็อคใหม่ สายเอ็นใครก็มาเขาไม่รู้ อื้อหือกัดแน่นเลยนะไอตัวเมื่อกี้ นี่ เฮ้ยคลองกัดดีเหมือนกันนะถ้ามีปลาคือกัดดีเลยนะ แต่ว่าต้องดูน้ำนะครับถ้าน้ำมันดีๆยังไงก็มัน มีลุ้นนะครับ จัดเหยื่อดีๆก่อน ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ สวย สวย เสียววะเฮ้ยกัดโอ้โห เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่โอ้โห โหยังมีตัวนะครับใหญ่ด้วยแต่มันกัดแล้วระแวงมากนะครับกัดแล้วคายปึ๊กเลยนะฮะ ผมว่ามีประมาณครึ่งโลได้อะเอาดิ เดี๋ยวต้องส่งให้ทัน เฮ้ยกัด ไปแล้วไปแล้วนี่แหละตัวนี้แหละ นี่ไงอยู่ อยู่ไม่ใหญ่เท่าไหร่วะอยู่ไม่ใหญ่เท่าไหร่วะ ขึ้นมาเลยเชื่อ ขึ้นมาเลยเชื่อ โอ้โห ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็เป็นแต้มนะฮะนี่มาอีกแต้มแล้วครับปลาช่อน คลองสองนะครับถนนเทพรักษ์นะครับ เป็นถนนตัดใหม่ที่ผมเพิ่งมา survey หมายนะครับนี่กัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ขยับไซส์ขึ้นมาแล้วเนี่ยผมออกมาค่อนข้างเย็นนะตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้ว โอ้โหรู้แล้วถ้าผมรู้ว่ามันกัดดีขนาดนี้ผมจะรีบมาเลยนะเพราะว่าช่วงนี้บรรยากาศนะเป็นแบบแนวครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแดดนี่ไม่ค่อยมีเลยฮะถือว่าเป็นอากาศที่ดีมากนะครับแล้วก็ปลาก็กัดดีด้วยนะครับ มาเดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่ไซส์สองโลนะ ขอบคุณที่มาไป เนี่ยเหลี่ยมนี้โคตรสวยอะ อย่างงามอะโห ผมว่า ถ้ามีตัวนี้โดนแน่นอน ฟลิปไปเลย เสร็จ Super Texas Rig แน่นอนครับถ้ามีตัวบอกเลย เฮ้ยนี่ไงไปแล้วไปแล้วโอ้โห อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ด้วย โอ้โหหลุด เชด ใหญ่ด้วย ทำไมไม่อยู่วะเนี่ย โอ้โห หลุดครับเพื่อนๆโอ้โหเสียดาย น่าจะใหญ่เลยตัวเนี้ยอือหือ เฮ้ยมามามาขออีกที นี่ไงลากไปเลย นี่ นี่ อยู่ไหม อยู่ อยู่สิ ออกมาโอ้ยมันเข้าไปในผักว่ะ ไม่ใช่ตัวนี้อ่ะ ไม่ใช่ตัวนี้เอาหลุดไปแล้ว เอาไม่ยังอยู่ยังอยู่ นี่ โอ้โห มันไม่ใช่ตัวนี้อะแต่มันก็ใหญ่ไหมแต่ว่าพอมีไซส์เหมือนกันนะครับ มาแล้วครับตัวที่สาม เชื่อ นี่มาแล้วครับเพื่อนๆ ปลาช่อนคลองสองเทพรักษ์นะครับถนนตัดใหม่นะครับนี่ตัวที่สามแล้วนะครับดูดิไซส์สวยเลย ไซส์ประมาณสักสองสามขีดได้นะครับ นี่กัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนยาง ที พี นะครับดูผมจะยืดให้ดู นี่เห็นไหม อย่างยืดอ่ะ นี่โดนปลาเป็นสิบเลยยังอยู่อยู่เลยนะครับโคตรทนโคตรถึกเลยอ่ะคลองสองนะครับคลองใหญ่กัดโคตรดีเลยมาแป๊บเดียวสามแต้มแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่ไซส์สองโล ขอบคุณที่มา มาพร้อมเครื่องบินเลย มาตรงนี้เป็นหมายแนว Urban Street นะครับ คือเข้าไปตกในชุมชน จริงผมมันมี ไอ้ราวข้างบนเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะลอด ราวตากผ้านะครับ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวลองดูดิ เนี่ยตามตอตามอะไรล่ะ ที่นี่ไงกันละ อือโอ้โหไม่อยู่ ตัวเล็กตัวเล็ก โหยตรงนี้แคบมาก ไม่รู้ผมจะไปได้ป่ะนะ ผมคิดว่าน่าจะไปได้นะครับ ถ้ารถบิ๊กไบค์ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะนี่ พอดีเลย คือแบบตอนแรกผมเข้าเหลี่ยมผิดนะไปเข้าสุขาภิบาลห้าคือมันต้องมันจะมันจะยูเทิร์นกลับไปนะครับ อันนี้ผมก็ จะขึ้นสะพานเนี้ย แต่ดูต้องดูว่าทำยังไง มาโอ้ยเหลี่ยมนี้แม่ง ตียากมาก เพราะว่าไอ้ ไม้ที่กั้นเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ แต่ผมก็ตีได้อยู่ดีอะ ใช้ท่า low cast นะครับหรือไม่ก็ side cast อื้อหือ เวลาแบบมาหมายใหม่ๆเนี่ย ต้อง ต้องคอยระวังนะครับ เรื่องความปลอดภัยนะฮะ ยังไงต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็ต้องดูด้วยว่าตรงไหนมัน เป็นพื้นที่ยังไง เฮ้ยกัด ไปแล้วไปแล้วไปกลางคลองแล้วโอ้โห ส่งยาวๆเลย อื้อหือ อยู่ไหม โอ้ยังอยู่ด้วยนะยังอยู่ด้วยนะ อือหือนี่ไงอยู่ อือหือนี่ไงอยู่ ขึ้นมาเชื่อ อือหือ ตัวเล็กนะครับ <laughs> โอ้โห ส่งโคตรนานเลยตัวมันเล็กนะครับ มาแล้วครับ ปลาช่อนคลองสองเทพารักษ์นะครับโอ้โหดูไซส์ดิ โอ้โหไซส์ขีดไซส์เค็มนะครับกัดสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนยาง ที พี อี นะครับส่งตั้งนานนะ เพราะว่ามันตัวเล็กนะครับแล้วก็เนี่ยใช้เบ็ด สาม โอ ด้วยนะครับกะว่าให้มันลากเข้าคอเลยฮะสุดยอด ไปลูก เจอกันใหม่ไซส์สองโล ขอบคุณที่มา มา มาตรงนี้ น่าลุ้นสุดแล้วตรงเนี้ย มันเป็นแบบ มีคันคันตลิ่งเนี่ยนะครับ สนามตื้นๆน่าจะได้เรื่อง สวย ขอสักโบ๊ะหนึ่ง โอ้โห หกโมงครึ่งแล้วนะครับ เฮ้ยน้ำมันเหมือนแบบไหลเอื่อยๆแล้วตรงนี้ก็จะแบบ เป็นน้ำ ที่หลบกระแสน้ำนะครับ น่ามีแบบปลามา ฝังตัวอยู่แถวนี้นะ เหลี่ยมโคตรสวย ใครมานี่แนะนำให้ตีตรงนี้ก่อนเลยนะ เพราะเหลี่ยมมันค่อนค่อนข้างจะสวยมากนะ เฮ้ยนี่ไงกัดแล้วกัดแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม ผมลงเสียงวัดเลยดีกว่า นี่ไงอยู่อยู่ มาตัวสุดท้าย เชื่อ เชื่อ โอ้โห บอกแล้วว่ามันต้องมี มาจนได้นะครับ นี่มาอีกแต้มแล้วครับปลาช่อนคลองสองเทพารักษ์นะครับที่เป็นถนนเนี่ยถนนตัดใหม่นะครับข้ามมาจากเทพารักษ์นะครับแล้วก็ข้ามพหลไปออกวิภาวดีนะครับนี่ กัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับเข้า rig แบบ Super Texas Rig นะครับอันนี้เป็นยาง ที พี อี นะครับ เหนียวนุ่ม ถึกทนแน่นอนครับหมายคลองสองนี้ครับมันอยู่ใกล้สนามบินครับก็เลยแบบมีเสียงเครื่องบินตลอดเลยนะฮะเหยื่อตรงนี้นะครับผมใช้มาหลายทริปมากๆครับ เนี่ยได้ปลาเป็นสิบเลยครับยังไม่ขาดเลยยังใช้ได้อยู่เลยโคตรทนเลย มา ปล่อยไปดีกว่า วันนี้เจอแต่ไซส์แบบเนี้ย ไซส์มัน ขีดสองขีดสามขีด ไม่เกินนี้เลยนะ ไอไซส์ใหญ่ๆโบๆยังไม่เจอเลยนะครับ ไปเจอกันใหม่ไซส์สองโล วันนี้มา test หมายคลองสองเทพารักษ์นะครับที่จะเป็นเส้นเทพารักษ์แล้วก็ข้าม ถนนพหลมาแล้วก็ไปออกวิภาวดีอ่ะก็จะมี ข้ามคลองสองแห่งนี้นะครับ ผมเห็นในเพจนะครับมีเพื่อนๆนะครับไปตกได้นะครับแต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่นะครับแต่ผมมาวันนี้นะครับโอ้โหได้ไซส์แบบไซส์ป๊อกๆงั้นเลยนะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเกมหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเหยื่อยางจากค่ายหรรษานะครับมีหลายรุ่นนะครับที่เหมาะกับปลาช่อนปลาชะโดปลากระสูบฝากติดตาม Pro Fishing Street ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ